มันเป็นเรื่องน่ามหัศจรรย์ที่สุดในชีวิตของฉันเลยก็ว่าได้ ที่อยู่ดีๆ ฉันก็มีเพื่อนเป็นนางเงือก แล้วเพื่อนนางเงือก ก็มาเป็นพี่น้องกับฉันอีก และที่มหัศจรรย์ที่สุดก็คือ ตัวของฉันเองได้มีโอกาสเป็นนางเงือก โดยใช้พลังจากสร้อยไข่มุกวิเศษทำให้ฉันได้ไปสัมผัสโลกใต้ทะเลที่แสนมหัศจรรย์ ฉันได้คุยกับฝูงปลา ฉันมีเพื่อนใหม่เพิ่มเป็นปลาหมึกยักษ์ และปูและกุ้งอีกมากมาย ฉันสามารถดำอยู่ใต้น้ำได้นาน เท่าที่ฉันต้องการ เพราะว่าแองจี้ให้ฉันยืมสร้อยไข่มุกวิเศษ มันช่างวิเศษสมชื่อซะจริงๆ ฉันว่ายน้ำ ดำน้ำอย่างสนุกสนานกับแองจี้ ทั้งวันจนแทบจะหมดแรง ฉันจึงมาหยุดนั่งพักคุยกับแองจี้ และโลเซ่ปลาหมึกยักษ์เพื่อนใหม่ของฉัน แองจี้ การเป็นนางเงือกเนี่ย มันก็สนุกดีนะ ว่ายน้ำได้อย่างกับปลา นี่ถ้าไม่ได้สร้อยไข่มุกวิเศษนะ คงทำแบบนี้ไม่ได้แน่นอน ก็สร้อยไข่มุกวิเศษเนี่ย มันเป็นสมบัติล้ำค่า ประจำตระกูลเงือกของฉันเลยนะ ตกทอดมาตั้งแต่รุ่นยาย มาถึงรุ่นแม่ แล้วก็มาถึงฉันนี่แหละ พูดถึงยายและแม่ของเธอ ฉันก็นึกสงสารแม่ของเธอนะ ที่ต้องโดนกีดกันความรักระหว่างมนุษย์กับนางเงือก มันเป็นความรักต้องห้ามน่ะ แล้วทำไมแม่ของเธอถึงไม่ใช้สร้อยไข่มุกวิเศษเนี่ย แปลงร่างไปหาลุงเบิ้มล่ะ ก็ในเมื่อเงือกตาของเธอก็ไม่อยู่แล้วนี่ แม่ของฉันให้คำสัญญากับเงือกตาไว้แล้ว ว่าจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับพ่อของฉันอีก แต่ว่าเหตุการณ์มันก็ผ่านมาเนิ่นนานแล้วนะ นั่นนะเซตาแอง แล้วฉันก็เห็นพ่อของเธอเป็นคนเศร้าๆ มาตั้งแต่ฉันเป็นเด็กๆแล้วล่ะ แต่ก็ไม่มีใครเคยรู้ว่าลุงเบิ้มเป็นอะไร ฉันก็เพิ่งจะมารู้จากเธอนี่แหละ ว่าที่จริงลุงเบิ้มผิดหวังจากความรัก น่าสงสารจัง ฉันว่านะ จะต้องทำอะไรสักอย่าง ให้พ่อกับแม่ของฉัน กลับมารักกันอีกครั้งให้ได้ เธอเคยลองให้ลุงเบิ้มมาหาแม่ของเธอหรือยังล่ะ ยังหรอก แต่ถึงมา แม่ของฉันก็คงไม่ยอมเจออยู่ดี แม่ของฉันใจแข็งมาก เธอลองให้ลุงเบิ้มแปลงร่างเป็นเงือกมาหาแม่ของเธอสิ ใช้สร้อยไข่มุกวิเศษนี่ไง เดี๋ยวฉันจะช่วยอีกแรงหนึ่งนะ งั้นลองดูก็ดีนะ เดี๋ยวฉันจะไปคุยกับพ่อของฉันก่อนดีกว่า ฉัน แองจี้ และโรเซ่ตกลงกันตามนั้น แองจี้พาฉันกลับขึ้นมาที่แผ่นดิน ฉันกลับกลายร่างเป็นมนุษย์ตามเดิม ฉันกลับบ้านของฉันด้วยความเหนื่อยอ่อน ส่วนแองจี้ก็กลับบ้านไปหาลุงเบิ้มพ่อของเธอ ฉันก็ได้แต่ภาวนาให้แองจี้คุยกับลุงเบิ้มได้สำเร็จ และแผนการที่เราทั้งสามคิดกันไว้ ให้ได้สำเร็จตามแผนก็คงจะดี ลุงเบิ้มก็จะได้อยู่กับคนรัก และจะได้ไม่ต้องเศร้าอีกต่อไป ส่วนแองจี้ เธอก็จะได้มีครอบครัว อยู่ด้วยกันแบบพร้อมหน้า พ่อ แม่ ลูก แองจี้คงจะมีความสุขน่าดูเลย ยังไงฉันก็ขอภาวนาให้สำเร็จก็แล้วกัน วันรุ่งขึ้น แองจี้มาหาฉันที่บ้านแต่เช้า แองจี้บอกว่าพ่อของแองจี้ตกลงที่จะแปลงร่างเป็นเงือก และก็จะลงไปใต้ทะเล เพื่อไปหาแม่ของแองจี้ในสภาพเงือก โดยที่พ่อของแองจี้ไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใดแล้ว แม้ชีวิตก็ยอมให้ได้ ขอให้ได้พบหน้าออร่า คนรักอีกสักครั้งก่อนตาย ฉันก็ดีใจด้วยในความมั่นคง ในความรักแท้ของลุงเบิ้ม แองจี้ให้พ่อของตนเองสวมใส่สร้อยไข่มุกวิเศษ แล้วก็แปลงร่างเป็นเงือก เงือกสองพ่อลูกดำน้ำลงไปใต้ทะเลลึก เพื่อไปหาเงือกออร่า นั่นไง แม่อยู่ตรงนั้น พ่อเข้าไปหาแม่เลย แม่คงดีใจที่พ่อมาหา เงือกเบิ้มพ่อของแองจี้ว่ายน้ำเข้าไปหาเงือกออร่า แม่ของแองจี้ เมื่อเงือกออร่าหันมาเห็นเงือกเบิ้ม เงือกออร่าก็ตกใจมาก เธอรีบว่ายน้ำหนีไปในทันที แต่ในทันใดนั้น น้ำในท้องทะเลบริเวณนั้น ก็กลายเป็นสีดำสนิทขึ้นมาทันที ทำให้ไม่มีใครมองอะไรเห็นได้เลย เงือกเบิ่มว่ายน้ำเข้าไปชนกอปะการังขนาดใหญ่ ทำให้แว่นตาตกหายไป แล้วก็ส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดที่ไปชนหินปะการัง
โอ้ย โอ้ย ช่วยด้วย โอ้ย เจ็บ เจ็บ
เงือกออร่าได้ยินเสียงเงือกเบิ้มร้องขอความช่วยเหลือ เงือกออร่าจึงไม่กล้าว่ายน้ำหนีไปไหน ได้แต่แอบมองเงือกเบิ้มอยู่ห่างๆ
โอ้ย โอ้ย ช่วยด้วย โอ้ย มองอะไรไม่เห็นเลย ใครก็ได้ ช่วยผม ช่วยผมหาแว่นตาหน่อย ผมมองอะไรไม่เห็น แล้วก็เจ็บหัวมากๆด้วย โอ้ย
เงือกออร่าเห็นเลือดไหลออกมาจากเงือกเบิ้ม เธอคิดว่าถ้าหากปล่อยไว้แบบนี้ เลือดก็คงจะไหลออกหมดตัวแน่ๆ แล้วก็เงือกเบิ้มคงจะว่ายน้ำไปไหนไม่ได้ เพราะว่ามองอะไรไม่เห็น เงือกออร่าจึงว่ายน้ำเข้าไปเก็บแว่นตาให้กับเงือกเบิ้ม นี่ แว่นตาของคุณ เงือกเบิ้มรีบหยิบแว่นตานั้นมาใส่ และเขาก็มองเห็นได้เหมือนเดิมอีกครั้ง
ออร่า ผมดีใจที่ได้เจอคุณอีกครั้งหนึ่งนะ คุณอย่าจากผมไปอีกเลยนะ
แต่ฉันให้คำสัญญาต่อพ่อของฉัน ว่าจะไม่พบกับคุณอีก
แต่ออร่าก็เคยสัญญากับผมเหมือนกัน ว่าออร่าจะรักผมตลอดไป
คำมั่นสัญญาทั้งสอง เป็นสิ่งที่ผูกมัดฉันไว้ ไม่ให้ฉันมีอิสระที่จะทำตามใจตัวเองได้เลย
ออร่า ผมรักคุณ รักเสมอ และตลอดไป
ฉันก็รักคุณนะเบิ้ม รักเสมอ และตลอดไป แล้วทั้งสองก็ตกลงที่จะกลับมารักกันอีกครั้ง โดยตกลงกันว่าจะรักและอยู่ด้วยกันตลอดไป โดยใช้สร้อยไข่มุกวิเศษเป็นตัวช่วย ถ้าจะอยู่บนแผ่นดินก็จะให้ออร่าเป็นมนุษย์ แต่ถ้าจะอยู่ในทะเลก็จะให้เบิ้มแปลงร่างเป็นเงือก แล้วทั้งสามพ่อแม่ลูกก็ได้อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าทั้งครอบครัว ว้าว ยอดเยี่ยมไปเลยแองจี้ คราวเนี้ย เธอคงมีความสุขน่าดูเลยสิ ก็ใช่อะนะ อยู่ด้วยกัน พ่อ แม่ ลูก ฉันชอบมากๆเลยล่ะ แต่เอ๊ะฉันยังสงสัยอะไรอีกอย่าง อะไรหรอ ตอนที่น้ำทะเลเป็นสีดำน่ะ ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นน่ะ ก็ฝีมือโลเซ่ปลาหมึกยักษ์ไง พ่นหมึกออกมาทีเดียว ดำทั้งมหาสมุทรเลย ร้ายนะเนี่ย โลเซ่เพื่อนเรา <laughs>